สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟครับ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนเมษายนนี้ ดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ในราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์นี่คือภพสุภะครับ และมีตำแหน่งเป็นมหาอุด และมีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุไฟด้วย และที่สำคัญครับ ดาวพฤหัสบดีได้เข้าเล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ดังนั้นในเดือนเมษายน อาจารย์มองว่าการโคจรของดาวจรในเดือนนี้รวมทั้งดาวหลักสำคัญสำคัญ เป็นใจต่อคนราศีสิงห์ครับ อาจารย์จึงให้หัวข้อคลิปนี้ว่า เดือนแห่งความโชคดีของชาวราศีสิงห์ ที่ผ่านมาครับ ชาวราศีสิงห์มักจะติดติดขัดขัดครับ และชีวิตมักจะเจอปัญหาและอุปสรรค ไม่ค่อยที่จะหาโอกาสหรือประสบความสำเร็จได้ แต่ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีครับ สำหรับการเริ่มต้น และการที่จะคิดทำอะไรบางอย่าง เพราะดาวเอื้อประโยชน์ต่อคนราศีสิงห์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ในเดือนนี้มีดาวจรดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์ นี่คือภพสุภะครับ ดาวพุธของคนราศีสิงห์มาจากเรือนกระดุมพระ และมาจากเรือนลาภะ ตกอยู่ในภพสุภะท่านจะเกิดโชคครับ และการเงินในเดือนนี้จะค่อนข้างดี ในวันที่ สิบสอง เมษายน ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของท่านนี่คือภพสุภะครับ ดาวพระศุกร์จะมีตำแหน่งเป็นประ ซึ่งอาจจะส่งผลเกี่ยวกับการเจรจา และการที่ทำงานเป็นกลุ่มอาจจะประสบปัญหาได้ ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์ นี่คือภพสุภะ ดาวอาทิตย์จะมีตำแหน่งเป็นมหาอุด และได้ตำแหน่งคู่ธาตุไฟ ดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของท่านครับ ทำให้ชาวราศีสิงห์จะมีกำลังและดวงค่อนข้างแข็งในช่วงนี้ ชะตาชีวิตของท่านจะโดดเด่นด้วยตัวของท่านเอง และในวันเดียวกันครับ ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์ นี่คือภพลาภะ อังคารมาตกอยู่ในภพลาภะ จะทำให้ชาวราศีสิงห์เกิดโชคใหญ่ มีโชคแบบฟุกๆได้เลยครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์นี่คือภพกัมมะครับ แต่ดาวพุธจะจรไปเจอดาวพระราหูนะครับ เป็นคู่ศัตรู ดังนั้นชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินได้ ทั้งหมดนี้คือดาวจรในช่วงเดือนเมษายน อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีสิงห์ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ ในเดือนนี้ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป ชาวราศีสิงห์จะคึกคักและขยันเป็นพิเศษครับ ดาวประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งมหาอุดและได้คู่ธาตุไฟ ตัวท่านเองจะโดดเด่นขึ้นมาครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้จะมีโอกาสและจังหวะ ดังนั้นควรขยันให้เต็มที่ ลงมือทำและแสดงฝีมือให้เห็น ดาวพฤหัสเล็งลัคนาของท่าน ด้านการงานท่านจะได้รับความช่วยเหลือ งานของท่านจะกลับมาโดดเด่น ท่านจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย และเป็นที่สำคัญของผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้ง คนตกงานคนว่างงานท่านจะมีงานทำครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางบ่อย และการเดินทางจะทำให้ชาวราศีสิงห์ได้เกิดความคิดใหม่ๆครับ และได้สร้างสรรค์งานให้กับตนเอง ในบางท่านมีความคิดที่จะสร้างกิจการขึ้นมาเป็นของตนเอง ในช่วงนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีมากครับ การเงินในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์เป็นอีกเดือนหนึ่งครับ ที่ชาวราศีสิงห์จะยิ้มออก งานจะสร้างเงินเป็นอย่างดี รายรับรายได้ของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ยอดขายจะเป็นที่น่าพอใจครับ และยังจะได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงินจากหลายๆด้าน จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ ได้รับเงินจากเพศตรงข้ามและญาติพี่น้องครับ เรียกได้ว่าในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ยังจะผ่านไปได้อย่างสบาย แต่ด้วยรายจ่ายที่มีมาก และชาวราศีสิงห์มักจะมีหนี้สินค่อนข้างมากนะครับ จึงเกิดความกังวล ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าให้ประคับประคองและผ่านเดือนนี้ไปได้ มีความสุขไปแต่ละเดือนก็พอก่อนครับในช่วงนี้ มาถึงด้านความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ครับ เป็นด้านที่โดดเด่นที่สุดครับ ดาวพฤหัสบดีทับอยู่ในภพปัตตนิ และเล็งลัคนาของท่าน ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ ได้ตำแหน่งมหาอุด ทับอยู่ในภพสุภะ ตัวท่านเองจะมีคนเข้ามาชอบครับ คนโสดจะได้พบ จะได้เจอคนที่ถูกใจ คนมีคู่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรัก ในเดือนนี้มีเกณฑ์เดินทาง และมีความสุขกับคนรักครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้ความรักของคนราศีสิงห์ค่อนข้างหวาน และความรักจะเอื้อประโยชน์ต่อคนราศีสิงห์ในทุกๆด้านด้วย มาถึงสุขภาพของชาวราศีสิงห์ครับ ในเดือนเมษายนเป็นเดือนหนึ่งครับ ที่ร่างกายและสุขภาพของท่านจะดีขึ้น เรียกได้ว่าสำหรับคนป่วยแล้ว อาการของท่านจะดีขึ้นและทุเลาลงครับ แต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุของมีคมภายในบ้าน จะทำอะไรควรจะมีสตินะครับ เพราะอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ทำให้ชาวราศีสิงห์เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ ในเดือนนี้คนในบ้านของท่านจะเจ็บป่วยด้วยนะครับ พ่อแม่ บุตรหลาน มีเกณฑ์ที่ต้องดูแลรักษา มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินในการจ่ายค่ายาด้วย ดังนั้นควรดูแลเป็นพิเศษ เดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะเดินทางค่อนข้างบ่อย แต่อาจารย์มองว่าอุบัติเหตุบนทางถนนไม่มีกับท่านครับ ดังนั้นสบายใจได้ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภ ในเดือนนี้ดาวหลายดวงเป็นใจต่อคนราศีสิงห์ มีโอกาสที่จะถูกหวยครับ และมีลุ้นได้ตลอดทั้งเดือน โชคของชาวราศีสิงห์จะมาจากทิศเหนือ และมาจากเพศตรงข้าม หมายเลขมงคลหมายเลขในดวงในเดือนนี้ ได้แก่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบหก หมายเลขหกสิบ และหมายเลขหกสิบเอ็ดครับ ในเดือนนี้โชคชะตาของชาวราศีสิงห์เรียกได้ว่าดวงของท่านกำลังจะดีขึ้นครับ จากองค์ประกอบของดาวจรหลายๆดวง ดังนั้นอาจารย์เป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ปัญหาทุกอย่าง เมื่อท่านคิดและหาหนทาง มันจะเจอทางออกครับ ในเดือนเมษายนนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ฉลองสงกรานต์อย่างมีความสุขครับ ถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ